คุณ เอ็น อาร์ ทัมเมอร์ คุณทัมเมอร์เหรอครับอืมรับแซบครับ โรคหืดหอบ ต้องแก้ยังไงครับ หมอไม่ให้ยาพ่น อ๋อ อืมยาพ่นยาพ่นยาพ่น ถามว่าแก้ไงนะแก้ไงนะโอเคครับ อยู่ที่เวลาเป็นนะห้ามเด็ดขาด ห้ามแบบหายใจเร็วคือไม่รู้ถ้าเป็นต้องพักอย่างเดียว นั่งนอนพักอย่างเดียวให้นิ่ง วิธีการครับผม สูดหายใจเข้าไปลึกๆแบบค่อยๆนะครับปืดกัดฟันไว้กัดไว้เวลาออกก็ปล่อยมันออกไปตามไรฟัน น่า ก็เราจะบอกว่า ให้ใช้ปากหายใจนั่นเอง โอเคไหม ได้หมดครับผมโอเคนะนี่คือวิธีที่ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ง่ายที่สุดแต่ห้ามรีบทำนะครับรีบทำถ้ารีบทำมันจะตีกลับ และทำให้เรา อ่า <laughs> ลุงจะเข้าใจในอารมณ์นี้ดีเพราะว่าลุงช่วยคนมาเยอะนะครับทำตามเสียงนะครับฟังให้ดีนะครับ ย้ำ จากหนัก จะเป็นเบาแน่นอน เบาก็จะค่อยๆคลี่คลายและหายไปทำเช้ากลางวันเย็น ถึงแม้ว่ามันไม่หอบก็ต้องทำโอเคนั้นเป็นการป้องกันไปในที ดีไหมครับถ้าดีนำมาปฏิบัติตามคำแนะนำของลุงถ้าไว้ใจลุงก็ทำตามลุงบอก จบเนาะ ครับผม